ค่ะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มใช้ Gmail นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีตัว Gmail อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาสามารถที่จะข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มี Gmail เนี่ยเราจะต้องมาสมัคร Gmail ก่อนนะคะ จะมาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ ในในตอนนี้เนี่ยดิฉันจะต้องขออนุญาตเข้าจากหน้าต่างที่ไม่ระบุตัวตนหรือว่า incognito page นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ไปสับสนกับตัวบัญชีที่เคยสร้างแล้วนะคะ คนที่ไม่เคยมีนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกเลยสามารถพิมพ์คำว่า gmail dot com ที่เบราว์เซอร์ได้ แล้วก็คลิก enter เข้าไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเคยมีตัวบัญชีแล้วเราสามารถ sign in ได้ แต่ถ้าเกิดยังไม่เคยมีนะคะ ให้ลองมาดูตรงนี้ที่มันมีคำว่า create account นะคะ แล้วก็กด create ได้เลยอ่าแล้วก็มันจะถามว่าเราจะสร้างตัวบัญชีเนี่ยสำหรับเราเองหรือว่าสำหรับธุรกิจนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะใช้เป็นลักษณะของส่วนตัว ก็ให้เลือกเป็น for myself นะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราเลือกเป็น myself ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งละสมมุติเราต้องการมีหลาย ๆ บัญชีในบริษัทนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราใส่ชื่อจริงกับนามสกุลของเราไปนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นชื่อบริษัทนะคะ EduTech แล้วก็ ตัวนามสกุลนะคะจะใช้เป็น test หนึ่งละกันนะคะ ในส่วนของ username นะคะให้ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เขาแนะนำมาเราแต่เราสามารถเปลี่ยนได้ โดยต้องจำเสมอว่าบัญชีที่ชื่อบัญชีที่เราใช้เนี่ยจะต้องไม่เคยซ้ำกับบัญชีที่เคยสร้างมาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ในที่นี้จะเป็น edutech แล้วก็ test หนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัว password เนี่ยจะให้เป็นตัวอักษรที่อย่างต่ำแปดตัวอักษร ซึ่งจะต้องมีผสมกันทั้งระหว่างตัวหนังสือ ตัวเลขแล้วก็ตัว symbol ก็คือเป็นพวกสัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวในที่นี้เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะอ่าโอเคนะคะใส่เสร็จแล้วเราอาจจะกดตรงเครื่องหมายที่เป็นรูปตานะคะ เพื่อที่ดูว่าเป็น password ที่เราต้องการหรือเปล่า แล้วมันตรงกันหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรากดคำว่า next ได้เลยค่ะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้นะคะ Google เขาก็จะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อเราได้ตอนนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ทำการส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ยืนยันมาให้เรานะคะ เพื่อความปลอดภัย โอเค เมื่อใส่เสร็จแล้วสามารถกด next ได้เลยนะคะ ซึ่ง Google ก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เราตอนนี้นะคะ ก็ดิฉันก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะคะ มันก็จะเป็น G ขีดนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขที่เขาส่งมาให้ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดคำว่า verify ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้ระบบเนี้ยโทรมาบอกรหัสเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือว่าเขาจะถามว่าแล้วอีเมลอื่นๆของเราอ่ะมีหรือเปล่า ถ้าเกิดในกรณีที่ เราเกิดมีปัญหาเรื่องของการล็อกอินขึ้นมา ก็จะส่งตัวอีเมลมาแทนนะคะ แล้วก็เขาจะให้เราใส่วันเดือนปีเกิด ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใส่เนี่ยจะต้อง verify ว่าอายุของเราเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบสาม ปี เพราะว่า Google เขาก็จะมีความเป็นความปลอดภัยความเป็นส่วนตัว ถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีได้นะคะ แล้วก็ระบุไปว่าเราเป็นเพศไหนจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่อยากระบุหรือว่าจะ custom ก็คืออทำการเขียนเองก็ได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ให้กด next ไปค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าโอเคก็เนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านะคะ ในกรณีที่เราใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะคะ ก็สามารถที่จะรับรับสายโทรศัพท์ได้หรือส่งข้อความได้นะคะ แล้วก็ยังมีพวก Google Service ก็คือบริการอื่นๆของ Google อีกนะคะไอ้ไอ้ขั้นตอนนี้เราอาจจะกด skip ไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันทีหลัง แล้วเขาก็ให้อ่านดูพวก terms and condition นะคะ ก็กด agree ไประหว่างนี้ Google ก็จะทำการ verify นะคะว่าข้อมูลที่เราให้เนี่ยถูกต้องเรียบร้อยหรือเปล่านะคะอ่าโอเคนะคะ ขั้นตอนนี้เรารอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ก็มาแล้วนะคะ เราก็จะได้รับเป็นกล่องข้อความยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัว Gmail นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกด next ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีการโชว์ว่าเราอยากจะดูตัว Gmail เป็นยังไง จะเป็น by default คือแบบที่เขาเซตมาให้เราแล้ว หรือว่าจะให้มัน comfortable คือมองแล้วสามารถแบบดูดูแล้วสะอาดนะคะ compact ก็อาจจะแบบว่ามันมาแบบข้อความทุกอย่างก็จะมาเบียดแคบๆกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถคลิกโอเคได้นะคะ ได้แล้วค่ะ Gmail ของเรานะคะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันต่อว่าเราจะเซตค่ายังไงได้บ้างนะคะ ในขั้นตอนต่อไป